สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราก็จะมานำ อ่า บน สูตรของบนมาเป็นแนวทาง ให้ เอฟ ซี ได้พิจารณา แล้วก็ เราก็จะเอา อ่า เลข สิบหน่วย มาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาดูก่อน นะคะ นำสูตรเด่น ที่ไม่ ที่เข้า สองตัวมาตัวหรือตัวเดียวนี้มา อ่า ให้ เอฟ ซี ได้ นำไป หยิบจับลอตเตอรี่เป็นแนวทางนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ สูตรที่ เข้ามาหลายงวด นะคะ เอฟ ซี ที่จริงสูตรเราก็ หลายๆสูตรก็มา อ่า จับชนกันก็ เข้าหลายสูตรอยู่เหมือนกันนะคะ เอฟ ซี อ่ะเรามา รอบนี้มาดู สูตรเด่นมน บนนี้คือสามตัว สามตัวนะคะ เอฟ ซี อ่ะก่อนจะชมก็ดูคำเตือนนี้ก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งกฎหมายทั้งนั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอฟ ซี อ่าติดบนกันล่างนะคะสามตัว ให้ เอฟ ซี เอาไป อ่า พิจารณาดูก่อนก่อนนำไปใช้นะคะ อ่ะ เข้ามาดูเลยคลิปลงคลิปล่างจับคู่ล่างไปให้เลยนะคะ เอฟ ซี วันนี้เราก็จะมาเป็น คลิป สูตรบน อ่ะ แล้วก็จะนำเลข นี่ก็เข้ามานะคะ เอฟ ซี งวดที่แล้วเข้าสองตัว นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าสองตัว อ๋อ ดูผิดเข้าตัวเดียวไม่ได้เข้าสองตัว นะคะ เอฟ ซี แล้วก็มา รอบนี้เราก็จะมาดู เลยนะคะ มาทำสูตรให้เห็นเห็น สามตัวมาตัวนะคะ เอฟ ซี อ่างวดที่แล้วก็เข้า หกนะคะ หกเก้าหก แล้วก็หกหนึ่งนะคะ เข้านะคะแล้วก็เข้ามาตลอด ติดบนล่างด้วยนะคะใครจะเอาไป ตัวเด่นดับล่างด้วยก็ได้นะคะ เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะคะ แล้วก็จะใช้ อ่า เน้นสามตัว สิบสองเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าก็ได้สาม อ่า เป็นเลขที่อ่าบางคนก็ อ่า ให้ ทำความเข้าใจหน่อยนะคะ เอฟ ซี อ่าสามตัวมาตัวก็อาจจะ อ่า ไปติดบนล่างได้แล้วก็จะให้ เป็น อ่า ติดสิบหน่วยมาสองตัวได้ คืออย่างนี้นี่ไง สองก็เข้าสองสองเจ็ด สามก็เข้าสามแปดแปดก็ติดร้อยได้ อ่าศูนย์ก็ สามศูนย์เก้าเข้า อ่าสาม สี่ห้าสามออกสามห้าสองนะคะ สองสามหนึ่ง ก็ออกสามเก้าสอง หกก็ออกหกหลักหน่วย ออกสองสี่หกสี่ห้าสามก็ออกสามสองสี่ อ่าหนึ่งสองศูนย์ก็ออกแปดห้าสองนะคะก็ติดเจ็ดแปดหกก็ออกแปดหกห้า อ่าเข้าทั้งแปดทั้งหกนะคะ เอฟ ซี อ่า เข้าสองตัว แล้วก็เข้าล่างด้วยนี่ไง เข้าล่างด้วยเข้าแปดด้วย บางทีเราก็ได้ชุดเดียวนี้แล้วก็ไปนำตัวเด่นมาจับเลยก็ได้นะคะ อ่า หนึ่งสองศูนย์อ้อครั้งนี้นะคะ เอฟ ซี ติด ล่างครั้งหนึ่งนะคะเราก็ติดล่างครั้งหนึ่ง ถ้าบนกันล่างแต่อันนี้มันก็มาติดล่างบนอยู่แล้วหกเจ็ดห้า ออกหกสี่หกห้าหกนะคะ นี่ติดล่างนี่หก แปดเก้าเจ็ดก็ออกเก้าเจ็ด แปดเลย นะคะสามตัวเลย งวดนี้งวดที่แล้วมาก็หกเจ็ดห้าก็เข้าล่างเข้าบนนะคะ งวดนี้ก็ได้สามสี่สอง อ่า เราก็จะ เขียนให้ เอฟ ซี นะคะลงให้ เอฟ ซี เลย อืม เอฟ ซี อ่า นำสามตัวนี้ไม่มีในรางวัลที่หนึ่งก็ อ่า ก็จะไม่ได้ตังค์นะคะ เอฟ ซี ก็ต้องติดไว้ติด บน นะคะ กันล่าง ล่างก็จะไปกันน้อยหน่อยแล้วเพราะไม่ต้องกันเยอะหรอกเพราะน่าจะ อ่ะ ถ้าเป็นติดบนแล้วก็จะใช้ อ่า จับตัวเด่นเลย ก็คือ อ่าสามสี่สอง อ่า อ่าถ้าเป็นคนที่ว่าชอบ อ่า ตัวเน้นก็คือ ตัวนี้นะคะ เอฟ ซี ชอบส่วนตัวนะคะ ก็คือวิ่ง บน สาม นะคะ ระวังมาสองตัวนะคะ ระวังมาสองตัว เราก็จะให้เป็น ไว้อย่างนี้ถ้า เอฟ ซี หาตัวเด่นๆมาใส่ได้นะคะ หาตัวเด่นๆที่ชอบมาใส่ได้ นะคะ ลงให้ เหมือนงวดก่อนน่ะยายถาลงเลขหกมาให้ทั้งสามแถวแต่ เอฟ ซี ก็ไม่เอา สักคนนะคะ ลงให้ ยี่สิบเอ็ดกค ตคไม่ใช่กคตค หกแปดนะคะ ตคหกแปด ดูให้รวย เจ็ดแปดเก้าอย่าทิ้งนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาจับคู่ให้แล้วหาตัวเด่นนะคะ เอฟ ซี อ่ะนี่เป็นแนวทางก่อนก่อนที่จะอ่า อ่าไป ชมคลิปหน้ากันนะคะ วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ติดไปเลยนะคะสามสี่สองนี่ต้องมีแน่นอน ขอให้หมานทุกคนนะคะรอบนี้ อ่า สวัสดีค่ะ